สวัสดีครับ พบกับผมปั้น Soundproof Brothers อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับ ผมมี DAC Amp Bluetooth ตัวเล็กกระทัดรัด แต่ว่าสเปคประทับใจมาฝากคุณผู้ชมกันครับ และเจ้า DAC Amp ตัวที่ผมพูดถึงน่ะก็คือตัวนี้ นี่เลย iFi Go Blu ครับผม เป็น DAC Amp Bluetooth ที่ตัวเล็กแล้วก็สเปคจัดเต็มนะครับผม นี่ DAC Amp ตัวนี้นะครับรองรับทั้ง iOS และ Android นะครับผม และเห็นตัวเล็กแบบนี้นะครับ วัสดุทำจากโพลิเมอร์นะครับผมมีความแข็งแรง แล้วก็มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ ยี่สิบหก กรัมเท่านั้นเองครับผม พกพาไปไหนสะดวกสบายแน่นอนครับ ตัวบลูทูธนะครับผมเป็นบลูทูธที่รองรับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ชิปบลูทูธนะครับเป็นชิปของ Qualcomm รหัสนะครับ คิว ซี ซี ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับผม ส่วนตัววงจร S-Balance ของเจ้า iFi Go Blu เนี่ยนะครับ เป็นเอกสิทธิ์ของทางค่าย iFi เขาเลย รับรองว่าลบเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับผม โดยเจ้า DAC Amp iFi Go Blu ตัวนี้นะครับผม ใช้ชิป DAC สามสิบสอง บิตนะครับ จากแบรนด์ Cirrus Logic นะครับผม โดยตัวชิป DAC ตัวนี้นะครับจะทำงานร่วมกับวงจร clock ทำให้มันมีความเสถียรและความแม่นยำในการจ่ายสัญญาณครับ แล้วก็ตัวเก็บประจุเป็น ที ดี เค ซี โอ จี นะครับผม วัสดุเป็นเซรามิกคลาสหนึ่งนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ทนทานแล้วก็ ให้ความเสถียรในการจ่าย พลังงานไฟได้ดีแน่นอนครับผม ต่อมานะครับผมเรามาถึง Input แล้วก็ Output กันบ้างนะครับผม Input ของเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แต่ไม่ใช่ ยู เอส บี Type C ธรรมดานะครับผม เพราะว่าตัวนี้สามารถเชื่อมเป็น DAC ธรรมดาได้นะครับผม ก็คือต่อสาย Type C ที่มีคุณภาพสูงเข้ากับโทรศัพท์ของเราเพื่อเป็น ตัว DAC Amp พกพาแบบไม่ต้องต่อบลูทูธก็ได้นะครับ ซึ่งเขาทำให้ตัว Type C เนี่ยนะครับผมสามารถรับสัญญาณ Hi-Res ได้ที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก เค เฮิรตซ์ เลยครับผม ส่วน Output นะครับ นอกจากจะมี สามจุดห้า มาให้แล้ว ตัวนี้ยังรองรับ สี่จุดสี่ Pentagon Balance ด้วยนะครับผม ใครมีหูฟังอะคูสจูนเนี่ยใช้ได้สบายเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นอกจากเป็น DAC Amp แล้ว ตัวนี้มี built-in ไมโครโฟนด้วยนะครับ และไมโครโฟนที่ built-in มาบอกเลยว่าชิปของมันไม่ธรรมดาเลยครับผม เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ใช้ชิป ซีมอส MEMS ที่ให้ความเสถียรในการรับย่านเสียงสูงนะครับทำให้เราได้ไมโครโฟนที่มีคุณภาพสูงอีกด้วย รับรองว่าคุยเสียงคมชัดแน่นอนครับผม สำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับผม เราจะมาดูปุ่มโดยรอบของมันก่อนนะครับผม ตัวนี้จะมีปุ่มทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือนี่ตัว knob นะครับ ตัว knob เนี่ยเขาทำการดีไซน์มาให้มันมีความเป็นอนาล็อกนิดๆนะฮะ แล้วก็อันนี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผม กดค้างคือทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ตัว knob เนี่ยนะครับผมเราจะมาบอกวิธีการใช้งาน knob กันก่อน knob เนี่ยหมุนขึ้นหมุนลงทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น volume นะครับ แต่ตรงกลาง knob เนี่ยมันเอาไว้ทำการกด play pause นั่นเองนะครับผมถ้ากดครั้งแรกก็คือ play กดครั้งที่สองก็คือ pause นั่นเอง ถ้าเกิดว่ากดลงไปที่ปุ่ม knob สองครั้งนะครับผมมันจะเลื่อนไปเพลงถัดไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดกดสามครั้ง มันจะย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าครับ และถ้าเกิดว่ากดค้างที่ปุ่ม knob นะครับ มันคือการสั่งการ voice assistant นั่นเองครับผม แล้วก็ บอกเลยว่าฟังก์ชันที่แถมมากับตัวนี้นะครับผม สุดยอดมากๆ ตรงปุ่มโหมดนะครับ สามารถปรับได้สามโหมดนะครับนั่นก็คือ X Bass Express และเปิดทั้งสองโหมดทั้ง Express และ X Bass พร้อมกันนะครับผม X Bass คืออะไรก็คือเมื่อเรากดปั๊บ ตัว iFi Go Blu นะครับจะทำการ boost ย่านเสียงต่ำขึ้นมา แต่ไม่ถึงกับหึ่งหรือว่า บวมจนแบบน่ารังเกียจนะฮะก็คือ ถือว่าให้ได้ย่านต่ำที่มีความครบเครื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วน Express ก็คือการ ทำให้ Sound Stage นะครับมันมีความกว้างมากขึ้นนะครับผม บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ แล้วเมื่อเปิดสองโหมดพร้อมกันนะครับ เราจะได้ Sound Stage ที่กว้าง และได้การเดินเบสที่กระชับแม่นยำด้วยครับผม ตัวนี้นี่ตัวเล็กแต่บอกแล้วไงครับว่าสเปคจัดเต็มครับผมสำหรับไฟนะครับผมแสดงสถานะจะมีด้วยกันสองจุดนั่นเอง จุดข้างบนเนี่ยนะครับจะเป็นการแสดงสถานะของโหมดที่เราเลือก แล้วก็แสดงสถานะการ pairing นะครับ ส่วนด้านล่างคือสถานะแบตนั่นเอง ถ้าเป็นสีแดงก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวกระพริบนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นสีเขียวค้างก็คือแบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว DAC Amp Bluetooth iFi Go Blu ตัวนี้ของ Soundproof Brothers นะครับ ถ้าถูกใจหรือสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยที่เพจ Soundproof Brothers หรือว่าสั่งซื้อผ่านกันมาทางหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ Soundproof Brothers นะครับผม แล้วก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ท่านใดที่มีความสงสัยหรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับสินค้า สามารถทักไปที่เว็บไซต์ Soundproof ของเรา หรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับทีมงานจะเข้ามาตอบครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเวลาของผมก็หมดลงแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม วันนี้ผมปั้น Soundproof Brothers ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ